<coughs> เดี๋ยวเข้ามาเข้ามาก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเตรียมพร้อมซะก่อนนะครับเนาะ เตรียมพร้อมซะก่อนนะครับผม อ่าอ้วนสวัสดีครับผมอ้วนสวัสดีครับผม <coughs> อ้วนได้จักอันหลักกิโลได้หลายแล้วบ่น้อคุณอ้วนเนาะ หลักกิโลได้หลายแล้วไปหลักกิโล
นะ มันใส่แบบชุบๆมันชุบชะโนน้อยเรื่องงามกี่ เออแบบมือตะกี้ชุบ
อ่านอนอยู่ครับปวดหัวเป็นหยังน้อเป็นหยังเป็นหยัง
อ้า วไปบุญประนปลายยิงเล่งจนเนาะ
บ่สบายบ่
หมอแล้วเชื่อกับบุญ
บ่สบายบ่ กินพารากินพารา
พันหนึ่งไปไงกี่เบอร์ถึงละสิบบาทพันหนึ่งกี่
ที่จะหมด
ไปตากโหลด ไป พี่ชนน้อยเรื่องงาม
สู้ๆเด้ออ้วนสู้ๆเด้อ
เราใส่ยัน
ขึ้นไล่คุมื้อแฮ่งคักไล่ซุมื้อมื้อละสามมื้อละสองชั่วโมง สามหลักกิโลมื้อละสอง สามหลักก็ยังดี <coughs> สวัสดีครับคุณนายบีบีครับสวัสดีครับคุณนายบีบีนะครับผมบ่าวมืดขึ้นมาดนเนาะขึ้นจากเอาจากสามนาทีเนาะครับเนาะจากยี่สิบนาทีประสานว่าสามนาที <laughs> นะครับ คุณนายบีบีอันบ่าวมืดเมื่อกี้เห็นอันคุณนายบีบีอยู่นะครับขึ้นเอ่อระฆังดีดขึ้นมาอยู่ติ้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 ไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปนะครับผม เห็นหลายบ้านอยู่นะครับติ้งติ้งติ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดตามไปครับบ่าวมืดตามไปนะครับผม นะครับคุณบีบีก็สวัสดีพี่อ้วนนะครับพี่อ้วนนะครับเนาะ เอ่อคุณนายบีบีตามสบายเลยนะครับตามสบายนะครับเดี๋ยวบ่าวมืดอ่ะอ่าขับรถ จะไปบ้านคุณบีบีนะครับผม อันเห็นติ้งติ้งดีดขึ้นติ้งติ้งขึ้นมาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวมืดอ่าลงเวทีเดี๋ยวบ่าวมืดจะตาอาจจะตามไปตามไปนะครับเนาะตามไปตามไป เห็นเว็บเห็นติ้งติ้งอยู่นะครับเห็นติ้งดีดขึ้นมาอยู่ <laughs> บ่าวมืดเห็นขึ้นแล้ว เห็นเคาะระฆังแป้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 งเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับตามสบายนะครับเนาะตามสบาย ไอมิดสวัสดีครับผมไอมิดสวัสดีครับผม ตามสบายนะครับตามสบายนะครับ ตามสบายเลยเด้อพี่น้องปองฝ่ายนะครับบ่าวมืดขึ้นยี่สิบนะหลักกิโลว่าสันว่า อันขึ้นจักหน่อยนะครับเนาะขึ้นจักหน่อยพี่น้อง เอาจักหน่อยซะก่อนนะครับพี่น้อง หลักกิโลนะครับหลักกิโลพี่น้อง จุกจุกรูนะครับลูกพี่มิลูกพี่มินะครับจากคุณนายบีบีนะครับผมนะครับคุณนายบีบีเนี่ยอารมณ์ดีตลอดเลยนะครับ <chuckles> คุณนายบีบีนะครับเนาะนะครับกราบขอบคุณพี่น้องนะครับผมนะครับขอบคุณอันคุณมิตรนะครับคุณนายบีบีนะครับคุณอ้วนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นทางการเนาะครับเนาะสวัสดีเป็นทางการ <chuckles> กราบขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเนาะครับเนาะเข้ามาอันอันหยอดกระปุกซอยนะครับหยอดกระปุกซอยบ่าวมืดครับพี่น้องครับสี่ล้านดวงใจกับสาม love love นะครับสวัสดีทุกบ้านเลยครับผมนะครับอ่าวิธีบ้านๆ Channel ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับที่เข้ามาเนาะครับเนาะอ่าให้กำลังใจตามอัธยาศัยนะครับนั่งตามอัธยาศัยด้วยครับผมตามอัธยาศัยด้วยครับเด้อพี่น้องครับผมนอนก็นอนได้นั่งก็นั่งได้นะครับ <chuckles> นะครับนั่งนอนได้เลยนะครับวิถีบ้านๆเนาะครับเนาะวิถีวิถีบ้านๆนะครับกราบขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมหาล้านดวงใจกับสาม love love นะครับสาม love love พี่น้องว้ายคือยกตู้มาอีกบัดทีนี้จัดไปจัดเต็มจัดเต็มนะครับมื้อนี้ก็เป็นอันบ้านบ่าวมืดก็มีการคัดเลือกทหารนะครับเนาะพี่น้องอ่ามีการคัดเลือกทหารนะครับในหมู่บ้านบ่าวมืดก็ถูกสองคนพี่น้องถูกสองคนนะทหารเรือกับ <chuckles> ทหารบกพี่น้องว่าซั่นน่ะดีใจนำเด้อเนาะดีใจนำอันรับใช้ชาตินะครับพี่น้องครับผมนะครับกับน้องนุ่งเนาะครับเนาะนะครับดีใจนำแล้วได้เป็นทหารเนาะครับพี่น้องของไปนะครับกราบขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับที่เข้ามาเนาะครับเนาะรับชมนะครับช่องบ่าวมืด Channel นะครับหกล้านดวงใจกับสี่ love love พี่น้องนะครับหยอดกระปุกซอยนำเด้อพี่น้องหยอดกระปุกซอยนำพี่น้องนะครับบ่ไปไสมาไสอยู่หม้องเก่าคือเก่าพี่น้อง วิถีบ้านๆ Channel นะครับคุณบีบีสวัสดีครับผมนะครับผมผมชื่อคิมอ๋อชื่อเล่นเนาะครับเนาะชื่อเล่นชื่อคิมเนาะครับเนาะ <coughs> อันชื่อคิมนี่เจ้าอายุจักปีแล้วเนาะคุณคิมเจ้าเป็นคนจังหวัดใดคุณคิมคิมนี่อายุอายุเท่าใดเนาะเจ้าอายุเท่าใดเนาะครับอยู่จังหวัดใดเนาะครับ <coughs> ห้าล้านดวงใจกับสี่เลิฟๆพี่น้องปองปายกราบขอบคุณหลายๆพี่น้องด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับอ่าบ่าวมืดบ่าวมืดลงคลิปลงคลิปไปนอนนา นอนนาหากินน้อยครับว่าซั่นว่าลงคลิปไปนอนนา นอนนาช่วงนี้ยังบ่ได้ <chuckles> อยู่นายังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่นากำลังสิไถนาแล้วไถนาแล้วก็หว่านข้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าป้าซ้อนป้าซ้อนสวัสดีครับป้าซ้อนสวัสดีครับป้าซ้อนนะครับป้าซ้อนสวัสดีครับผมนะครับผมครับป้าซ้อนสะออนผักมักเลาะนะครับพี่น้องครับอ๋อเป็นคนสุรินทร์นะครับเนาะเจ้าอายุจักปีแล้วเจ้าเกิดปีพศใดเนาะหรือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะครับเนาะนะครับกราบขอบคุณครับพี่น้องครับป้าสอนป้าสอนนะครับผมนะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณครับผมนะครับเจ็ดล้านดวงใจกับสี่เลิฟๆนะครับเนาะกราบขอบคุณพี่น้องนะครับผมนะครับที่มาหยอดกระปุกซอยนะครับเนาะพี่น้องปองปายนะครับผมนะครับหยอดกระปุกซอยบามืดนะครับพี่น้องครับผมนะครับนะครับป้าสอนป้าสอนสะออนผักหลอกเลาะมักเลาะนะครับผมนะครับกราบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับกราบขอบคุณหลายๆครับเจ็ดล้านดวงใจกับสี่เลิฟๆพี่น้องครับผมนะครับวันนี้ก็ดีใจหลายเนาะครับเนาะพี่น้องดีใจกับน้องนงที่ติดอันติดทหารพี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่นนะครับพี่น้องทหารบกกับทหารเรือแล้วพี่น้องทหารเรือนะครับอ่านอ่านอ่านภาษาบ่ชัด <chuckles> ดีจ้าดีจ้านะครับป้าสอนนะครับวิถีบ้านๆ Channel นะครับวิถีบ้านๆ Channel หรือว่าสิเป็นรุ่นราวอันรุ่นราวคราวเดียวกันว่าซั่นว่าโอ๊ยเว้าต้องเว้าช้าๆเด้พี่น้องเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเพี้ยน <chuckles> นะครับบ่าวมืดบ่าวมืดตาเอตาเอยังบ่ผ่านเหรอเอาผ่านแล้วจ้าผ่านแล้วจ้านะครับอ่าขึ้นหยอดกระปุกซอยครับหยอดกระปุกซอยนะครับป้าสอนป้าสอนนะครับผมกราบขอบพระคุณครับนะครับบ่าวมืดขึ้นอันหยอดกระปุกซอยนะครับเอามาออมสินนะครับมาออมสินออมกระปุกไว้นะครับมาหยอดกระปุกซอยโอนกระปุกซอยนะครับผม
Kita lihat hong be ngai.
อ่า ถ้านะ
Kita kata sut kita atau tunggu tak.
เวตะทุ่งเหรอเวจะทุ่งคืออย่างเวตะกระป๋องในหนึ่งสองสามเสมอเบอร์เป็นก็จากที่เรื่องก็เรื่องก็อย่างงี้
นี่ทอง
เวตะสกีเสมอในตอนเบอร์กันไม่ถึงนะ
Tak lagi.
อ่าทีนี้จะลองไปอ่าไลฟ์สดดูครับจังโมงจังโมงเจ้าที่ขึ้นจังโมงจะบอกคอยเด้อนะครับอ่าสวัสดีครับอันอันชื่ออย่างน้อนะครับจากเกาหลีเกาหลีนะครับพี่น้องอ่าสวัสดีวันทอน <chuckles> วันทอนวันทอนนะครับผมมาจากร้านนะครับเด้ออันนี้เป็นภาษาที่อันเกาหลีนะครับผมนะครับเป็นภาษาเกาหลีอันเพิ่นอันบ่ได้มีช่องเนาะครับเนาะเป็นร้านบะหมี่เองนะครับทำงานอยู่ประเทศเกาหลีนะครับเนาะ อยู่ กิมซอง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 นี่แหละอะไรไม่รู้เลยว่า <laughs> กิมยองกิมยอง นะครับป้าสอนป้าสอนป้าสอนแล้วเข้าอันเข้าเข้าและออกใหม่นะครับป้าสอนป้าสอน นะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบพระคุณครับผมอ่าชั่วโมงผมยังขาดหนึ่ง อ๋อหนึ่งพันหลักกิโลเนาะ หนึ่งพันกิโลเจ้าต้องไล่สดคุมือขึ้นอันเวทีหมอลำคู่มือคู่มือโหลดอันยาวยาวยาวโหลดนะครับเนาะเดี๋ยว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 พี่น้องเขาไม่พี่น้องเขาไม่นะครับ วิธีบ้านนอกกัน วิธี นี่นะวิธีบ้านนอกวิธีบ้านนอกสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับวิธีบ้านนอกนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะครับอารามอารามบอยนะครับอ่าบ้านน้อยๆนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมอ่าคุณบอยนะครับเนาะกราบขอบคุณครับกราบขอบพระคุณครับเลิฟปองเลิฟปองมอบบ้านอีกสองลังให้เนาะครับเนาะไอมีปลาทูสองลองทำให้พี่บอยพี่บอยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมนะครับแปดล้านดวงใจนะครับ อ่าไทยอุดรชาแนลสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ครับผม คุณติ๊ก แม่นบ่พี่น้อง นะครับบ่ค่อยได้พ้อหน้ากันเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับมีแต่อันถ้าแต่ว่าผ่านแล้วเราก็ บางอันสิไปเลยเป็นนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเราขึ้นไลฟ์สดขึ้นเวทีเอ่อมาพูดมาคุยแบบนี้มันจะอ่ามาพ้อกับพี่น้องเนาะครับเนาะผู้ใดว่างก็มาให้กำลังใจได้เนาะครับเนาะพี่น้องนะครับผู้ใดว่างก็มาก็อ่าคุยทักทายกันได้เนาะครับเนาะพี่น้องนะครับก็แล้ว นะครับป้าศรีสวัสดีครับป้าศรีสวัสดีครับป้าศรีครับผมนะครับเจ็ดล้านดวงใจกับเจ็ด love love นะครับพี่น้องครับ
ผมนะครับ ผมนะครับ
ฮัลโหล ฮะ
ครับผมครับ
ท่านมาก่อนไงกี่จัง
โอ้ยก็ดี
มืด ปันมืดจะตัดผมก่อนพี่น้องตัดผมสะก่อนนะครับพี่น้องนะครับผมนะครับบะมืดกับอันอยู่ทางอันนครพนมครับพี่น้องครับเป็นคนนครพนมเด้อพี่น้องนะครับเป็นคนนครพนมนะครับบะมืดจะอันที่เว้าโซ่เด้อพี่น้องภาษาโซ่อีกภาษาหนึ่งคล้ายๆกับแถวสุรินทร์แถวเขมรเนาะครับเนาะนะครับแต่ว่า คุยกันก็บ่รู้เรื่องปานใดเด้อ
เอาเอา
<laughs> นะครับวิถีบ้านๆ Channel ป้าศรีป้าศรีสวัสดีครับผม
งาม
นะครับสวัสดีครับผมนะครับพี่น้องปองปายนะครับป้าศรีป้า
โอ้จิบดื้อ
มาตารีกูเนี่ย
ศรี นะครับ
เออละ
<laughs> เลิฟป่องเลิฟป่องพี่น้องเลิฟทักทายไปๆให้นะครับเนาะ
ก็ไปแต่น้องนะเบอร์
พี่น้องปองไปกราบ
อารมณ์
ปูจิช่วยเนี่ยเป็นไหนเป็นกี่โบ
ขอบพระคุณครั บกราบ
ไก่เองไง
<laughs>
แต่เต้นั่งขับ
ตุโตะ
ติดวีวี
ตัดผมกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
โอ้เกิดวิกะเกิดสู้
เว้ยตาแต่หมอคำจะกล่าวอะไรอยู่
อืม
ฮะ
เออละ
อะไรแต่ละตะ
ตัวกันหนึ่งปั๊ม
คุณโยงอย่างนี้ป่ะ
เออเมียดมันนี่เนี่ยช่วยช่วย
อัตลุบุ
เออนัดผมต้องหน่อยวิ่งเนี่ย
เอาหมดไง
คู่อีคู่อีเนี่ยไปเทียบอะไรอ่ะ
เอา
บาเร
เอาคนละคน
จุงฟรีเลยเด้
ไม่จุงเรียอะไร
ไอ้แม่นไอ้แม่บอกพู
โอ้
ป้อนน้ำนิ้วเออป้อนน้ำนิ้ว
บาไร
จะรออะไรสดนะ
ดิมุดกิไปที่เราตะกี้
อะไรครับ เอา
จะมาหอมบอกกี้
เอาอะไรไกลกันอะไรครับ
กูบดุงนี่บ่
ไปดู
เออ
ตันปีชเนี่ยแก
อะไรปี
โอ้ละ
กูเงือตะกับเตยโตตะซอก
ไปตัวซอก
เออ
แล้วมันเนี่ยบอกคู่เนื้อแบบเทียบเลยแบบเทียบกับลูกเขาพี่ ไปนำบีกับปีบีกับปีไว้เนี่ยก็พี่นึงแต่ก่อนละบีกับปีบีกับปีเราไปมัวเราแต่ก็เฮ้อไป ตลก
เดี๋ยวบ่าวมืดขอตัดผมก่อนพี่น้องครับผมนะครับขออนุญาตตัดผมก่อนนะครับพี่น้อง
ไปนะไปนะ ไปเราไอ้เนี่ยพี่นึงไว้ไว้ก็ไปนึงแล้วเราเนี่ยเอาไปอ่ะไอ้ตาอีกว่าห้ามีไหนไว้เอาหนุ่มแบกก็เจ้าที่วันนี้นั่นแหละไปถึงนุ่งบ่ได้สบายสกุลบ่ได้บนนุ่งก็มบตะบ่นะไปซะไปปุ๋ยด้วยแต่ไป บัวบัวเนี่ยนะ ไปไปอ้อมอ้อมในจ้าจะไปความเนี่ยจะไป
ลองส่งกี่เด้อ ลองส่งกลาง
ดีเลย ลองส่งกลาง
นับลงจริง
นะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดขอตัดผมก่อนนะครับเด้อพี่น้องปไปนะครับ
โลนไม่โลนนะมัดไปเลยนะไม่โลนเลยนะ
เออแม่แต่มา
ไม่ใช่กูจะรู้แต่มุดตะซก
เออกันจะประกอบจะอะไรกันเนี่ยแค่ให้
หมดแล้วจะนุ่งถึงป๊อ
เออ ไม่ประ
กูไปเริ่มแม่แล้วด้วยแนวมอบแนวมันดงครับไป โจ๊กก็ต้องละก็โจ๊กก็ละก็ก็ปอกันไป
อืม
รู้สึกป่ะอะไร
เจอที่เล็กเลยสมัครเลยกันเลยโคจังอยู่ตึงเลยโคจัง
มันนั่ง
ไม่เกินเลย
กูต้องซกบ่ โจ๊กต้องซก
ไปเอาชอบเลย
โอ้
จะจูได้มั้งนี่ไป
วันนี้หรือก็แนวอะไรเล็กบ่
อ๋อ
อืม
เออละ จำปดุงมันแบะจะอินอยู่บอกอีจะลูกปออีก
โม
แบะนะ
อ่า
ฮะดูฮะ
ทำน้ำมันเ
เออละ เอาไปอันอันไอเติมเติมไปเข้าไปเจออันนี้เติมไปออกไป บางกินแบะไปไปออกไปช่วยไหนมันได้ไปตัด บัดไหนอ่ะ
เออจะกะ ว่าอะไรเด็กกูได้เด็กตัวได้
เดี๋ยวก่อนอนุญาตตัดผมก่อนนะครับพี่น้องครับผมนะครับ
บักเล็กก็ต้องกว่าเล็กก็ได้
นะครับพี่น้องครับผมเอ่อ
เด็กนางมา
กว่าแล้วก็จกอยู่กว่าละ
เด็กนางมา
แม่นะมูบุลิก
กว่าละตะลุลิตก็ได้
ลูกแม่ละ
อ่าคุณกุจีสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้ยบ่พอหน้ากันโดนนะครับเนาะได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ลูกแม่ละ อาพี่เล็กในไม่งู งูไปโต
อ๋อ
ครับผม
บูเล็กไก่กี
นะครับ นั่งตามสบายเลยนะครับนะครับ
แกอะไรมั่วมั่วอะไร
อ่าเมทิพย์เมทิพย์สวัสดีครับผมเมทิพย์สวัสดีครับเมทิพย์สวัสดีครับผมนะครับ
ก็การออกปั๊มปั๊มบอกว่าแล้วแป้งเว้ยเว้ยอะไรตาทุกปะโปะวะอะไรตาทุกปะโปะวะ
นะครับประสอนสวัสดีจ้านะครับจากคุณกุจินะครับผมนะครับ
ทางบิดแล้วพอดีถืออะไรเงี้ย อะไรเงี้ยจะทำสว่างนั่นก็ไป
อาจูนู้นมัน
เอาอาจู
นี่ก็ไปบ่อยๆเยอะอยู่แต่
เบบอลห้องอาจูเบบอลอาจูรถมีมัดอาจูงง เบบอลห้องจูนอนไหนกันเล่จูอีเนี่ยไปรับเจ้าปั๊มเลยนอนไหนกันเลย
โม
แม่นะ
กว่าที่ขับเตยอยู่กูตัวขับเตย
กี่เราว่าจะไปบอกปั๊มถ้าจูรับเจ้าปั๊ม
ต้องจูนู่น
มาปั๊มจะบิดรัวรัว
มันบูเลย
เออละ เอาไปไหนกันได้ก็
พองกูจะละกุบเนี่ยอะไรเนี่ยครับเตยอะไรจะขอโทษกันเลย
เออขอโทษที
เริ่มเริ่มเลย
คือว่ามันเก็บไว้บอกว่าที่จะบอกก็
ไอ้พวกเราเบื้องเนี่ยโว้เลย
เออล่ะ
ใครร้องโว้งานตรง
หนังก็เลยตะลูกไอ้ติดลูกเด็ก
tôi nhớ bữa rõ mỗi đấy te đây rồi đấy.
โซนะก็เลยสะดวก
Ừ.
โซเทศไป
Để bể nó tôi
ให้ ลูกเด็ก
tôi đi cho nào như thế.
โซโซ
โอ้เลยไม่ชอบ
ตัดผมกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องตัดผม
Nó tiêu bể nó
ตาม สบายนะครับเนาะตามสบายคุณจีนะครับพี่บอยสวัสดี จ้าคุณบอยสวัสดีจ้านะครับ
tiêu bể
คุณจีพี่ อา
nó tiêu bể nào đi mà kia nó chết
อ่า คุณคุณจีก็บอกว่าภาษีภาษีนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะครับคุณนายบีก็
Kia do để coi người
เอ่อพี่บอยพี่บอยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเลิฟสิบเอ็ดติดอยู่หน้าบ้านจ้านะครับจากคุณเมทิพย์นะครับเนาะ
nên đây vào làm này cái bật canh trôn lên đi tích phục thì
งอเรื่อยๆหมดตามมันอยู่
อะไรอะไร
ฮะ
อะไรเลยครับ กำลังไปจู ไปกับเปิบลูก
Nó nó tôm bì
เรื่อยไปเนาะ
ตอนเนี้ยเหมาะกว่าอันนี้แล้วเนี่ยนะบอกบูเรื่องกว่า
tiêu đến đi được thì
ก็จกเนียวกี่จกแล้วก็
เออนั่น
วิ่งให้น่ะ
แม่นพูดเลยอ่ะ
ก็เลยให้จูฮิอะไรจู อะไรในให้ ไปจู บอกการเลยจูจูตก นี่เดี๋ยวงงสมองนะ Aduh, kayaknya mau apa? Ini pedong kap. Ini pedong aku tuh antara belum ya. Belum belum. Di lo ju ini ก็ตับบ่อืมก็ไป
จะเป็นอ่ะ
แล้วโจ
อืม
ก็ตำเล็กอ่ะ จูตำเล็กต้องเปิดเปิดต้องปั๊มมาได้
นะครับเดี๋ยวบ่าวมืดก่อนลงเวทีก่อนนะครับพี่น้องปองไปนะครับเนาะบ่าวมืดขออนุญาตตัดผมก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ เมทิพย์นะครับนะครับคุณบอยนะครับผมนะครับป้าจีนะครับผมเอ่อคุณกุจีนะครับผมนะครับผมคุณกุจีนะครับคุณนายบีบีนะครับผมนะครับคุณนายบีบีนะครับนะครับคุณอ้วนนะครับไอ้อ้วนนะครับคุณบอยประสอนประสอนนะครับวิธีบ้านๆนะครับเนาะพี่น้องครับผมนะครับไอมิดไอมิดนะครับป้าสีนะครับพี่น้องครับผมนะครับไทยอุดรไทยอุดรชาแนลนะครับพี่น้องครับผม นะครับกราบขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับวิถีบ้านนอกนะครับผม K Channel นะครับผม นะครับคุณนายอันคุณอันน้องสมปองนะครับเนาะร้านบามืดเองนะครับอยู่ประเทศเกาหลีครับพี่น้องครับผม นะครับ ปาสอนปาสอนนะครับพี่น้องปามือก็ขอกล่าว ขอลงเวทีก่อนนะครับเนาะพี่น้องปองไปกราบขอบคุณพี่น้องนะครับผมนะครับเป็ดล้านดวงใจกับสิบเอ็ดเลิฟๆนะครับผมนะครับที่ขอมาให้กำลังใจบามืดนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงเวทีก่อนนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ